สวัสดีครับทุกคนวันนี้ม่วนลำพูนนะครับ พาทุกคนมาเยี่ยมชมบรรยากาศที่ดีมากๆ ไม่คิดว่าจะมีลำพูนนะครับ วิวเหมือนอยู่ต่างประเทศเลย ที่นี่คือที่ไหน เดี๋ยวทุกคนก็จะรู้เองว่ามันคืออะไร แต่มันมีต้นไม้ด้วยความร่มรื่นนะครับ แล้วก็เป็นฟาร์มด้วยนะครับ สวยงามมากๆเลยนะฮะถ้าใครมาก็ ลองแวะกันได้นะครับ เพราะว่าเป็นเส้นระหว่างอำเภอแม่ทานะครับ เข้าไปเมืองลำพูนนะครับ ฟาร์มที่นี่ สวยงามครับผมดูบรรยากาศได้ชื่อว่าโกมิลนะครับ ที่นี่เขาเป็นฟาร์มที่ผลิตเนื้อวัวเองนะครับ แล้วก็มีคาเฟ่ก็แนะนำมานะครับ บรรยากาศดีมากๆ มีกาแฟขาย มีอาหารครบเลยนะฮะ เปิดตั้งแต่แปดโมงครึ่งถึงห้าโมงเย็นนะครับ ก็ราคาอาหารก็ตามนี้เลยนะครับ ลองดูกันนะครับว่าราคาเขาน่ารักมากแล้วก็ไม่แพงด้วยนะครับ สามารถมานั่งชิลกันได้ ข้างในมีห้องประชุมด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะจัด กิจกรรมต่างๆ เป็นกลุ่มก็สามารถเข้ามานั่งคุยประชุมได้ และที่สำคัญนี่เลยผลิตภัณฑ์ของฟาร์มเขานะครับ ราคาเนื้อวากิวเป็นไทยวากิวนะครับ ที่ผลิตจากฟาร์มเขาเอง ซึ่งราคาน่ารักมากนะครับ ลองดูกันได้นะครับ สายเนื้อไม่ควรพลาดนะครับ ราคาตามนี้เลยครับ หลักร้อยนะฮะถูกมาก แล้วก็ราคาน่ารักมาก แล้วก็เราสามารถสั่งที่นี่ให้เขาคลุกให้ แล้วก็ รับประทานกับน้ำองุ่นได้เลยนะฮะ ถ้าใครชอบนะครับ ส่วนใครชอบกาแฟก็จิบกาแฟชอบชาเขียวจิบชาเขียว นั่งชิลบรรยากาศกันไปนะครับ ข้างนอกแม้แดดจะร้อนระอุ แต่จริง ๆ แล้วเรามีสายน้ำมีความเย็นชุ่มฉ่ำและมีลมพัดนะฮะ ก็บรรยากาศที่นี่ดีจริง ๆ ใครมาแถวนี้ก็ แนะนำให้มากันได้เลยนะครับ มากับเพื่อนๆ แล้วก็มากับครอบครัวกันได้เลยทีเดียว ยังไงฝากติดตามม่วนลำพูนด้วยนะครับผมโว